เออนี่ไงจารึกรัชกาลที่ห้า เข้าตรงนี้ละมั้ง ถนนที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับอันนี้คือถนนใหม่นะ แต่ว่าเราจะไปหาหลักหินนะครับอีกหลักหนึ่งนะที่อยู่ตรงกลางนะ ของช่องตะโกครับ ตามที่พระเล่าบอกนะว่ามันอยู่ใกล้ๆลำธาร ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ครับเป็น พื้นที่ที่มีศิลาจารึกของรัชกาลที่ห้าเลยนะเฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยมันเหมือนรอยคนโบราณสกัดเลยนะเนี่ย ไปหาหลักหินก่อนครับ อ๋อมันเดินลงมาทางนั้น เมื่อกี้ผมเดินอ้อมครับ นั่นไงบันไดอยู่ทางนู้น อยู่หลังศาล นี่นะ เออนี่ไงจารึกรัชกาลที่ห้า นี่ครับ เพื่อนๆอ่านการเอาเองนะ หลายบรรทัดเลย อันนี้จารึกรัชกาลที่ห้าอยู่นี่ กรม โอ้ยผมมองไม่ค่อยชัดนะเพื่อนๆพิจารณาเอาเองนะ เอ๊ เฮ้ยเหมือนลิงเลยเมื่อกี้ นก เอ๊ะตรงไหนนะที่พระบอกว่ามีหลัก โอ้ ถ้าต้องเดินลงไปลำธารไม่ไปแล้ว มันคง เนี่ยทางลงไปมันคงไปอีกไกลพอสมควรนะ เอ้ย ก็คงไม่เดินไปแล้วครับ ไว้เท่านี้แหละนะ เป็นว่าการตามหาหลักหินริมลำธารที่ช่องตะโกโบราณนะที่ไม่ใช่ช่องตะโกที่เขาตัดใหม่ตรงนี้นะยกเลิกครับ เพราะว่ามันรกมากเลย แล้วเราก็ได้แค่ฟังตามคำบอกเขามานะเราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวเดินไปหลงป่าอย่าเสี่ยงดีกว่า อย่าเสี่ยงครับ มาดูสิ จารึกรอห้าไหนกันแน่ อันนี้หรือเปล่า จารึกรอห้ากรม อ่าเพื่อนๆคนไหนอ่านออกนะครับช่วยแปลด้วยนะ นี่ครับ มันดูตรงนี้มันจะเหมือนมีอักษรโบราณอีกชุดหนึ่งนะ อ่าตรงนี้คล้ายๆอักษรเขมรนะข้างบนนี้อักษรไทย คล้ายๆนะเนี่ยข้างล่างเนี่ย มีอีกไหมจารึก เนี่ยข้างบนนะครับจะเป็นถนนช่องตะโกตัดใหม่ครับ แสดงว่าตอนสมัยท่านเอเตียนแอมโมเนียมา ไปทางนู้น ทางลำธาร มันจะมีจารึกอยู่สองก้อนนะครับหินนะ คือก้อนนี้นะครับ กับก้อนนี้ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนทราบนะครับว่าอันไหนเป็นของรัชกาลที่ห้านะช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะมันมีอยู่สอง สองก้อนเนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มจากก้อนนี้ก่อน เนี่ยเพื่อนๆจะได้ยินเสียงรถขึ้นตลอดเวลานะมันช่องตะโกนะมันยังไม่สุดยอดเขานะนี่กำลังขึ้นมันจะเสียงรถยนต์รถบรรทุก ผมดูข้างล่างนะเผื่อจะเจอพวกเศษอิฐโบราณนะแต่ไม่เจออันนี้นะ ก้อนที่หนึ่งนะ ให้ดูว่าสัดส่วนของมนุษย์อะกับหินธรรมชาติก้อนใหญ่เนี่ยมันเป็นขนาดไหนนะ อันนี้ไม่มีความรู้นะเรื่องจารึกตรงนี้นะ ใครมีความรู้ช่วยบอกด้วย อันที่หนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะไปดูก้อนที่สองต่อ สูงอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งนะหิน ถ้าเรามาดูตรงนี้มันก็มันก็ดูเก่าๆเหมือนกันนะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ กรมหมื่นสักอย่างนี่แหละแล้วก็มีพวกต้น เฟิร์นเนี่ยขึ้นเลยเนี่ยเฟิร์นป่า สวยมากเลยธรรมชาตินะ มันจอดรถยากนะเพราะว่ามันอยู่ช่วงขึ้นภูเขาพอดีนะ จริงๆแล้วไม่จำเป็นมาต้องดูก็ได้นะครับดูจากคลิปผมก็ได้เพราะว่า มันมันจอดยากออกยากนะอันตรายด้วยเวลาฝนตกนะยิ่งอันตรายด้วยช่องตะโกนะ เป็นอย่างนี้นะจารึก รัชกาลที่ห้าสองก้อนนะครับ โอเคขอบคุณมากสวัสดี